Shadowyfancy ขับ บันทึกลึกลับครับผม
ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น
ตอน เงาผู้คุ้มกัน คาเงมุชะ ในยุคเซ็งโงกุที่แผ่นดินญี่ปุ่น ถูกปกคลุมด้วยสงครามและการชิงอำนาจ ขุนนางผู้ครองปราสาทโคโบระได้สร้างชื่อเสียง ด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิต และบิดเบือนศีลธรรม เขาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่จะเป็นใหญ่ สร้างความกลัวให้แก่ชาวบ้านโดยไม่คิดใยดีต่อชีวิตของผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง เหล่าชาวบ้านจึงเรียกเขาว่าท่านขุนนางผีดิบ เพราะเขาไม่แสดงความเมตตาต่อใคร และยังใช้อำนาจบังคับให้พวกเขารับใช้ตัวเองอย่างอำมหิต ด้วยความหวาดกลัวภัยจากการลอบสังหาร ขุนนางผีดิบนี้ได้ว่าจ้างชายที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนตัวเองอย่างกับฝาแฝดมารับตำแหน่งผู้ที่ตามติดดังเงาเป็นผู้คุ้มกันภัย หรือคาเงมุชะ เขาเป็นทหารผู้กล้าหาญและเชื่อฟังโดยไม่มีข้อโต้แย้ง คาเงมุชะผู้นี้เคยเป็นนักรบผู้มีความเก่งกล้า แต่ถูกขุนนางข่มเหงจนต้องยอมรับหน้าที่นี้เพียงเพื่อต่อชีวิตตัวเองไปวันๆ เขาเองเคยมีครอบครัว แต่ครอบครัวเขาถูกฆ่าตายจากคำสั่งของขุนนาง เขาจึงเกลียดชังขุนนางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากยังต้องการอยู่รอด ค่ำคืนหนึ่งท่ามกลางความมืดมน ชาวบ้านได้เล่าถึงชายชราลึกลับคนหนึ่งผู้ซึ่งมีรูปร่างผอมบาง มีผมยาวขาวโพลนและดวงตาคมเป็นประกายแปลกประหลาด พวกเขากล่าวกันว่านั่นเป็นยมทูตในร่างคน ผู้ที่มาเพื่อเรียกวิญญาณของผู้ที่ถึงฆาตตามที่ชะตากำหนด ชาวบ้านเริ่มเห็นชายชราผู้นี้วงเวียนใกล้ปราสาทในหลายคืน บางคนเล่าว่าเขาหัวเราะเสียงเบาๆขณะเดินผ่านบ้านเรือน บางคนกล่าวว่าเขาสามารถปรากฏตัวและหายตัวไปได้ดั่งเงา แม้แต่ทหารเฝ้าประตูก็เคยบอกว่าเห็นเงาของชายชราผ่านหางตาหลายครั้ง แต่มองให้ชัดกลับไม่พบสิ่งใด ในคืนหนึ่งชายชราผู้ลึกลับได้มาที่ปราสาทของขุนนาง เขาผ่านทหารเฝ้าประตูไปอย่างไม่เกรงกลัว และตรงไปยังห้องของคางเงมูชะ ทันทีที่คางเงมูชะเห็นชายชราผู้มีร่างกายผอมแห้งและผมสีขาว เขาก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ชายชรายืนอยู่ท่ามกลางความมืดสลัว พร้อมกับกล่าวเสียงเยือกเย็นว่า ข้ามารับตัวเจ้าไปยังยมโลก ข้าจะมารับอีกครั้งในเวลานี้ของวันพรุ่งนี้ เจ้าจงเตรียมตัวให้พร้อม คางเงมุชะตกใจเมื่อรู้ว่าชายชราผู้นี้คือยมทูตที่ชาวบ้านกล่าวถึง เขาพูดข่มขู่อย่างใจเย็นว่าหากเจ้าไม่อยากตาย ข้ามีข้อเสนอให้ หากพรุ่งนี้ในเวลานี้มีใครที่มีหน้าตาคล้ายเจ้ามาอยู่ในห้องนี้ ข้าจะรับเขาไปแทน เมื่อได้ยินเช่นนั้น คางเงมูชะจึงคิดถึงแผนการที่ชั่วร้ายที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขา เขายิ้มเยาะและคิดว่าแผนนี้จะทำให้เขาหลุดพ้นจากเงื้อมือของยมทูต พร้อมทั้งทำให้เขาได้เป็นขุนนางอย่างแท้จริง เช้าวันถัดมา คางเงมูชะได้เข้าไปหาขุนนางพร้อมกับ เล่าถึงข่าวลือของชายชราผมขาวที่ลักลอบเข้ามาในปราสาท เขาแสร้งเสนอความช่วยเหลือให้โดยการอาสาทำหน้าที่แทนขุนนางในวันนี้ เพื่อป้องกันการถูกลอบโจมตี ขุนนางโฉดจึงเห็นด้วย และย้ายตัวไปอยู่ในห้องของคางเงมูชะ ขณะที่คางเงมูชะได้นั่งในห้องของขุนนางอย่างเต็มใจ ด้วยความคิดที่ว่าเขากำลังจะได้รับอำนาจและความเป็นอิสระสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาค่ำชายชรากลับมาอีกครั้ง ทหารเฝ้าประตูเห็นเขาก็ตกใจ และพยายามห้ามปรามอีกครั้ง แต่ก็เหมือนกับครั้งก่อน ชายชรากลับทะลุร่างของทหารไปอย่างง่ายดาย ทันทีที่เขาเข้ามาถึงห้องของคางเงมุชะ ขุนนางตัวจริงผู้ประทับอยู่ในห้องนั้นก็ตะโกนเรียกด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่ทันที่จะพูดจบ ขุนนางก็ล้มลงกับพื้น ตายไปอย่างไม่ทันรู้ตัว เหล่าทหารวิ่งเข้ามาดู และข่าวการตายของขุนนางก็แพร่สะพัดไปทั่วปราสาทอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวหนักเมื่อข่าวนี้ถึงหู พวกเขาต่างเชื่อว่าเป็นฝีมือของชายชราผู้น่ากลัวที่เป็นตัวแทนแห่งยมทูต คืนนั้นมีการประชุมด่วนในปราสาท เหล่าลูกน้องต่างลงความเห็นให้คางเงมุชาเป็นขุนนางแทนเพื่อป้องกันศัตรูรุกราน คางเงมุชายิ้มอย่างมีความสุข เขานึกในใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ข้าจะได้เป็นขุนนางอย่างแท้จริงเสียที จากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกน้องทั้งหมดมาพบเพื่อรับรางวัล ด้วยหวังจะซื้อใจพวกเขาให้ยอมรับการเป็นขุนนางใหม่ แต่แล้ว ในขณะที่ลูกน้องกำลังรอรับรางวัล ชายชราผู้ที่ควรหายไปกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขานั่งอยู่ในกลุ่มลูกน้องและจ้องมองคางเงมุชะด้วยสายตาเยือกเย็น คางเงมุชะตกใจและรีบหยิบหอกขึ้นมา ชี้ไปที่ชายชราและพูดเสียงแข็ง เจ้ามาอีกทำไม เจ้าควรจะจบภารกิจไปแล้ว ชายชราผู้ลึกลับยิ้มและกล่าวเสียงเบา ข้ามารับตัวเจ้าไปในวันนี้ ข้าบอกไปแล้วว่าอายุขัยของท่านขุนนาง และเจ้าแตกต่างกันเพียงวันเดียวเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น คาเงมุชะโกรธและพุ่งหอกไปหาชายชรา แต่ไม่ทันไรเขาก็สะดุดหกล้ม ทำให้หอกแทงทะลุหัวใจตนเองจนสิ้นชีวิต เหล่าลูกน้องที่อยู่รอบตัวเขาต่างพากันตกใจ และมองเห็นชายชรายืนอยู่เหนือร่างไร้ลมหายใจของคาเงมุชะ เขายิ้มเยาะเล็กน้อย และพูดทิ้งท้าย ขอให้เจ้าสมหวังได้เป็นขุนนางสักวันก็ถือว่าดีแล้ว หลังจากนั้นชายชราผู้ลึกลับก็จางหายไปเหมือนควัน ชาวบ้านที่ทราบข่าวเริ่มเล่าลือถึงเรื่องราวสยองขวัญนี้กันไปทั่ว พวกเขาเชื่อว่าชายชราคือยมทูตผู้มากวาดวิญญาณจากคนชั่ว และผู้ที่คิดทรยศอำนาจแห่งชีวิต ไม่ว่าผู้ใดที่คิดโกงชะตากรรมก็ไม่อาจหลบพ้นเงื้อมือของเขา ชาวบ้านต่างเล่าต่อๆกันว่าในยามค่ำคืน หากมีเงาลึกลับของชายชราเดินผ่านมาที่บ้านใด บ้านนั้นจะเกิดเรื่องอาเพศและมีคนต้องตาย และนี่คือเรื่องเล่าทั้งหมดของตำนานเงาผู้คุ้มกันคาเนมูชะที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ หากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เรา และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย สำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป